สวัสดีครับ ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นช่วงเย็นของวันที่ 13 มกราคม 2567 หลังจากที่หลวงพ่อได้รับลูกศิษย์เข้ากราบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางลูกศิษย์ที่ประจำอยู่ที่วัดก็มาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณหน้าวัดนะครับท่านผู้ชมเรามาดูนะครับบรรยากาศยามเย็นๆที่ วัดป่าอรุณธรรมนะครับ นี่ฝุ่นตลบเลยนะครับ ดูบรรยากาศตอนนี้คนละไม้ละมือ เวลาเช้ามาแต่ละวันเราจะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่าที่วัดป่าอรุณธรรมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เกือบทุกวันเลยนะครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้าเนี่ย เพราะว่าวัดเราเป็นวัดที่แบบว่าเล็กๆแล้วก็กำลังพัฒนา นะครับ ทุกอย่างเราก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือ นะครับ คนที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างตรงนี้ก็เป็นพ่อค้านะครับ ที่มาทำกรอบรูป นะก็หลังจากเสร็จงานแล้วก็ช่วยดูแล พื้นที่ทำความสะอาดนะครับ อันนี้พ่อค้าที่มาใส่กรอบรูปกรอบพระอยู่ตรงนี้นี่ ก็จะช่วยกวาดใบไม้อยู่ นะครับ หลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยพ่อค้ามาจากที่ไหนนะครับ
มาจากสกลครับผม
มาจากสกลต่อไปก็จะมาเป็นคนกาฬสินธุ์แล้วนะครับ
คนกาฬสินธุ์แล้ว
หลวงพ่อบอกว่าให้ ประจำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เป็นความเมตตา
ถือว่าเป็นหลวงพ่อเมตตามากเนาะ
เมตตามากครับ
ครับ เรามาอยู่ที่นี่เราก็มีงาน
ชีวิตพลิกเลย
ชีวิตพลิกเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า
พลิกยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
มันเท้าความก่อนแรกๆเลยเมื่อ2
ครับ
เดือนที่แล้วผม
อืม
ตันมากไม่ว่าจะเป็นงวดรถอะไรทุกอย่าง
ดูคน
ภาระหนี้สินร่วมเข้ามาสำหรับคนอื่นเงิน50,000อาจจะไม่มาก
ไม่มาก
แต่สำหรับผมมากมายมาก
ครับผม
ผมมี พูดง่ายแอบแฟนไปลองเลยไม่รู้จะหาทางไหนมันไม่ทัน
อืม อืม
รถก็กลัวโดนยึดอะไรบ้างไง
ครับ
อยู่ๆมีน้ำมันอยู่ค่อนถังแล้วก็ตัง500
อืม ครับ
ครับแล้วก็คุยกับแฟนเราจะไปขายไหนจะไปขายกาฬสินธุ์แต่เรามีเงินอยู่500
ครับ
ก็เลยแฟนก็เลยปลอบใจว่าไปขายของใกล้ๆเรานี่แหละ
อืม
เออก็เลยไปได้2,000กว่าเติมน้ำมันหมดเลย
คล้ายๆใกล้ที่คือที่ไหนครับใกล้เราเนี่ย
ไอ้วัดอมการาม วัดมะขามป้อม
อ๋อ ครับ
อยู่นั่นจะมีปู่องค์เวสสุวรรณทันใจ
ครับ
องค์ใหญ่สูงที่สุดที่ในภาคอีสานเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้นะผมก็ไปขายวันนั้นวันงานกฐิน
อืม
แล้วก็ได้มา2,000กว่าบาทเติมน้ำมันหมดเลยก็ขึ้นมาแล้วก็เหลือตังค์ทอนประมาณ500กว่าบาท
ครับ ครับ ครับ
เราก็มาแรกๆเราก็ไม่รู้จักใครมากด้วยความเมตตาของพี่ๆเขา
อืม คือก่อนที่เราจะมาที่นี่เรารู้จาก
TikTok ก่อนเลยครับเริ่มแรก TikTok
อ๋อครับ
ผมก็เขี่ยเล่น TikTok แล้วก็เห็น
รู้บารมีหลวงพ่อทาง TikTok
ใช่ใช่ แล้วก็ยก
ครับ
ใส่หัวว่า ก็ได้ยินแต่ก่อนไม่รู้จักชื่อรู้แต่ว่าหลวงพ่อวาจาสิทธิ์อย่างงี้ไง
อืม ครับ
ครับ ก็เลยว่า ก็เลยยกโทรศัพท์ใส่หัวแบบนี้ก็เลย
อืม
อธิษฐานเอาว่าให้รอดเถอะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าโดนยึดไปเราไม่มีทำมาหากินแน่นอน
คือรถคันนี้ใช่ไหมครับนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับรถคันนี้
นะครับค่างวดเท่าไหร่ครับโทษนะครับถาม 6,000
6,000 6,500ครับ
ครับคันนี้เราก็ตัดสินใจมา
มาไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่ายังไงเพราะว่าวันนั้นคนเยอะมาก
อ่า อืม ครับ
แล้วก็ ด้วยความยังไงอะ
โดยทั่วๆไปแล้วเวลามาค้าขายเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่อนุญาตให้คนนอกพื้นที่เข้ามา
ว่า ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ขาย
แล้วก็ได้ไปเจอพระอาจารย์วันนั้นก็เลย
ครับ อืม
พระท่านเลยอนุญาต
เข้ากราบหลวงพ่อโดยตรงเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับพอมีพี่คนหนึ่ง
ครับแล้วก็เล่าปัญหาของเราเหรอครับ
ไม่
อืม
คือเป็นแบบนี้ครับเริ่มแรกคือผมไปเจอพี่นี
ครับ อืม
พี่นีว่าจะต้องถามหลวงพ่อนะหลวงพ่ออยู่ข้างบนนู่นน่ะดูผมรถอยู่
อืม
รถดิน
ครับ
กำลังปรับดินอะไรกัน
พี่นีนี่คืออยู่ในโรงครัว
อยู่ข้างในครับอยู่ตรงแม่ตะเคียน
อ๋อแม่ตะเคียน
แต่ถามแม่ตะเคียนผมก็เลยพอดีบังเอิญ พอดีจังหวะ พระอาจารย์มาพอดีก็เลยรอคุยกับญาติโยม
อืม อืม
ก็เลยพอเสร็จปุ๊บ ท่านก็หันมาก็เลยก้มกราบก็เลยขออนุญาตขอเมตตาตั้งร้านตั้งแผงพระอาจารย์ ผมเลยเมตตาพอผมออกมาปุ๊บก็มีคำหนึ่งหลุดออกมาแฟนมาเล่าให้ฟังว่า เหมือนท่านจะรู้เป็นในหรือยังไงผมก็ไม่ทราบ
อืม
เห็นแฟนเล่าให้ฟังนะ
อืม
ก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปลดหนี้รับทรัพย์แล้ว
อืม
ตั้งแต่ขายของวันนั้น จนถึงวันนี้ครับยอดผมจากได้ไปขายได้วันละ1,000 2,000 3,000ก็ไปกับค่าน้ำมันหมด
อืม
เพราะว่างานผมหน้างานผมน่ะต้องเท้าความก่อนว่าแต่ละที่น่ะผมวิ่งงานวันต่อวันคืน
เราต้องเดินทางตลอดอย่างนี้แหละครับ
ใช่คืนต่อคืน
อืม
อยู่จุดนี้วิ่งอีกประมาณ100 กิโลหรือ200 โล
อ๋อครับผม
เราขายได้แค่1,000 2,000ก็ไปกับค่าน้ำมันหมด
ไปกับค่าน้ำมันแล้วค่าเดินทาง
แล้วของเราก็ไม่ค่อยเติมใช่แล้วก็
อืม
ทุนเราก็ไม่เยอะด้วยเพราะว่าเราพูดตรงๆเราก็หยิบยืมมาเยอะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ดีกว่าภาระเราเยอะดีกว่า
ครับ
ครับก็เลยตั้งแต่วันนั้นมา ยอดกับ20,000แล้วก็ไปท่าพนมก็สองอัพ
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมา ยอดผมไม่เคยหลุด
อืม
ครับยอดผมไม่เคยหลุดแล้วก็ฟื้นเลย
ครับ
หาเงินขายของประมาณ7 วัน
ครับ
ภาระที่หนักอึ้งมาเป็นเดือนกว่ากับ2 เดือน หายเกลี้ยงเลย เหลืออยู่ก้อนเดียวที่คิดว่าน่าถ้าเป็นแบบนี้
อืม
น่าจะปีนี้ก็จะหมดครับ
ครับผม
ครับ ปีนี้ก็จะหมดแล้วก็พ่อแม่ก็
อืม
จะ
จะได้สบาย
เบาใจแล้วไม่ต้องคิดยากเพราะว่า
ครับ ครับ
พ่อแม่เหนื่อยมาก
อืมที่บอกว่าเราไปขายที่นครพนมเนี่ยคือก่อนหน้าที่เราจะมานี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่หลังคือมานี่ก่อน
หลังจากคือขอพรพ่อหลวงพ่อให้พรแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คราวนี้ในเมื่อที่เราไปขายที่นครพนมเนี่ยเราก็ได้ยอดเยอะใช่ไหม 20,000อัพแต่ว่า
ยอด20,000 กว่าครับ ทั้งที่กรอบพระเหมือนกัน
ทำไมเราถึงได้กลับมาอยู่ตรงนี้
คือสาเหตุเหตุผลก็คือแบบนี้ครับมัน
เหตุผลที่มาอยู่ตรงนี้ อืม
เราไม่รู้หรอกว่ามีงานไม่งานแต่ว่าเราอยากมาแบบว่าไปขอความเมตตาดูเผื่อ
อืม
แบบ
ได้อยู่ประจำอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับยังไม่คิดถึงว่าอยู่ประจำเลยยังไม่คิดแบบนั้นเลยคิดว่าแบบไปกับเวลามีงานอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราจะมาเฉพาะงานก่อนตอนแรกก็เลย มาขออนุญาต ก็ตอนแรกก็ตั้งเก็บพระอาจารย์ว่าไม่ต้องเก็บล็อก
ครับ
อย่างนี้แหละก็ พระอาจารย์ก็เลยเมตตาเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็เลยมาอยู่ถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วก็มันก็เป็น ที่เราตั้งใจแล้วหนึ่งผมชอบที่ ชอบแบบนี้ครับแบบมันไปละ
อืม
ส่วนตัวแล้วก็ผมกับแฟนเนี่ยมันสายมูเนาะ
ครับ
เราชอบสวดมนต์ไหว้พระกัน
ครับ
เราเชื่อในด้านนี้
ครับ
เราไปขายของอ่ะเราไม่มีเวลาสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็น เราก็มีทำในรถ
อืม อืมมีแต่เดินทางตลอดใช่ไหมครับช่วงเวลาอืม
เดินทางตลอดแล้วก็ใช่ใช่ เราไม่มีพอมาอยู่นี่ปุ๊บเนี่ย ได้หลายอย่าง
อืม
นะได้ขายของ
ช่วงเย็นเราก็ได้ช่
ใช่ช่
วยงานหลวงพ่อ
วยงานในวัดมีอะไรเราก็หยิบช่วยเท่าที่เราทำได้ครับแล้วก็
อืม ช่วงกลางคืนเราก็ได้สวดมนต์ตามที่เราชอบ
ใช่ นั่งภาวนาเรา
เราภาวนาอืม
ใช่ครับตัวนั้นแหละมันจะช่วยเราเราก็ ไม่วิ่งเหมือนแต่ก่อนพูดตรงๆนะ
ครับเมื่อสักครู่เองผมก็ได้ยินหลวงพ่อพูดด้วยผมก็
ใช่ใช่ครับ
ยินดีด้วยผมก็ขนลุกเลยเพราะปกติแล้วคนที่จะได้มาอยู่แบบประจำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราเนี่ยได้รับ
ใช่ใช่
ความเมตตาจากหลวงพ่อมากๆเลย
ใช่เพราะว่าใช่หนึ่งเราได้รับโอกาสหลายอย่างนะครับหนึ่งขายของแหละ
ครับ ครับ
สองเราได้ตังค์ขายของแล้วก็ได้ร่วมบุญทางวัดด้วยได้บำรุงพระศาสนาไปด้วย
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมล่ะครับแล้วก็สองตกเย็นมาเราได้
ได้ทำงาน
ทำใช่
ได้ทำบุญได้มิตรภาพที่ดีๆจาก
นั่ง ใช่ใช่ ครับผม
คนที่อยู่ในวัดด้วยลูกศิษย์หลวงพ่อด้วยครับ
ใช่ครับครับ ใช่น่ารักพี่ๆเขาน่ารักทุกคนเลยน่ารักทุกคน
ครับ ใช่ญาติโยมที่มาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ <laughs> หลากหลาย
หลากหลายมาทั่วประเทศเนาะ
ใช่ใช่
ครับเราได้เจอคนแล้วทุกระดับด้วยทั้งคนรวยคนจนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ เราอยู่แบบเนี้ยเราเห็นมุมมองหลายอย่าง
อืม ครับ
เห็นหลายอย่างบางคนมาด้วยความทุกข์
ทุกใช่ครับ
พอมาปุ๊บกลับไปเขากลับมารอบสองมันเปลี่ยนจริงๆมันไม่ใช่ว่า
อืม ครับเขาก็ได้รับผลสำเร็จ
เราอวยหรือมโนแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับผมจริงๆผมก็เลยสนิทใจแล้วก็อีกอย่างก็เหมือนที่กล่าวเบื้องต้นว่า
ครับ ครับ
เราชอบ เราชอบแบบ ยังไง ชอบ สวดมนต์อะไรครับทำบุญอย่างนี้นะครับเราชอบมันก็สมใจเราแล้วไงเราไม่ต้องไป
ครับ ก็อันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นกับเราตรงๆคือสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงๆของ
ใช่ใช่ใช่โดยตรง ครับ
ช่างเนาะขอโทษนะครับช่างชื่ออะไรยังไม่ได้ถามชื่อกันเลย
ใช่ใช่ จิตครับจิต
ชื่อจิตใช่ไหมครับผมเองก็เจอบ่อยแล้วนะครับมาคุยด้วยบ่อยแต่ว่ายังไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับชื่อจิตนะครับ
จิตครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ จิตครับช่างกรอบพระครับ
อืม ครับเป็นช่างกรอบพระอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมนะ
ครับราคาก็จับต้องได้คือ
ครับ ครับ
เราจะแบบว่าผมไม่คิดแพงมากอ่ะคือเอาราคาที่จับต้องได้แบ่งปันราคาแบ่งปันซะดีกว่า
ครับ ครับ เพราะเราอยู่นี่เราก็เป็นอยู่ใต้บารมีของ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หลวงพ่ออยู่แล้วเนาะ ครับใครที่มาตรงนี้ก็ต้องการพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อที่มาฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ คำว่า
ครับ
เหรียญปาฏิหาริย์หรือ
ครับ
ปาฏิหาริย์ สมชื่อจริงๆครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ ครับ
เกิดขึ้นกันแต่ว่าเราก็ต้อง อยู่ใน ที่ยังไง
พื้นฐานของ
ตั้งหลักความดี
คิดดีทำดี
ครับใช่ใช่
ครับใช่
ใช่
นั่นแหละความดีปฏิบัติดี
เราก็ต้องขยันด้วย
ใช่
ถ้าเราบอก
ครับ
ถ้าคนเรามัน จนรวยมันขึ้นอยู่กับโอกาสนะบางคนเหมือนผมอย่างเห็นไหมโอกาสมา
มัน ใช่ อืม
โอกาสชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนขยันมาทั้งชีวิต
แต่ก็ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย ใช่ มันบางจังหวะชีวิตมันขึ้นมันลง
ครับ
ครับช่วงนี้ผมคิดว่าจังหวะชีวิตผมกำลังขึ้น
เหมือนกับช่วงนี้จังหวะชีวิตของช่างจิตขึ้นแล้วนะครับ
กำลัง เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนี่ผมบอกเลยว่า
ที่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อ
ถ้ามุดรูได้เนี่ยมุดหนีเลย
<laughs> ตอนนี้ก็คือยิ้มไปเจอที่ไหนก็
<laughs> ยิ้มออกแล้วครับ ยิ้มออกแล้วก็
แบบอย่างสง่าผ่าเผยแล้วเนาะ
มันก็ถามว่าสง่าผ่าเผยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่
ครับ ครับ อืมครับ
ครับพ่อแม่ยังเป็นห่วงอยู่ยังกังวลอยู่เพราะว่า มัน
ครับนั่นแหละครับแต่ว่าต่อไปข้างหน้าเราก็ต้องทำให้พ่อแม่เราได้เห็นเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ ครับได้เห็นแล้วพ่อแม่เราก็จะสบายใจ
ใช่ครับ
ครับอันนี้เลยช่างจิตนะครับก็ขอให้
ครับครับ ขอบคุณ
มาอยู่กับหลวงพ่อนี่ก็ขอให้เจริญเจริญในสิ่งที่เรา
ครับครับผม ครับ
หวังไว้นะครับนี่ครับใครมาก็มาใช้บริการได้นะครับ ช่างจิตนะครับนี่ ตอนนี้ก็นอนอยู่ที่วัดนี่แหละครับนอนอยู่ที่วัดช่วยหลวงพ่อทำงานช่วงเย็นนี่ทางโน้นนะครับเรามาดูทางนี้ ช่วยกันทำความสะอาดนะเกลี้ยงแล้วครับตอนนี้ หลวงพ่อท่านก็ช่วยกวาดใบไม้อยู่ทางโน้นนะครับ นี่ทางลูกศิษย์ ก็ช่วยกันนะครับช่วงเย็นๆอันนี้คุณแม่นี สวัสดีครับช่วงยามเย็นๆบ่กลับบ้านง่ายบ่นี่
โอ้จักหน่อยพุ่นล่ะ
<laughs> นี่คุณแม่ครัวครับ ช่วยกันนะครับทางนี้ ก็กวาดอยู่ทางนี้ นี่ กวาดแล้วก็เอาใส่รถนะครับเอาไปทำปุ๋ยได้เลยนะครับนี่ เราไปทำปุ๋ย นี่กวาดตาด ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงเย็นๆที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เกลี้ยงสะอาดนะครับตอนนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมครับขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ